สวัสดีครับ พบกับขิมขันชัยขันคูณกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา Review Csm Gatack งานจีนนะฮะ หรือว่าเป็นงาน Bootleg นั่นเอง จะบอกให้ว่า Bootleg มันแปลว่าอะไรผม ผมไปแปลมาแล้วมันแปลว่างานเถื่อนนะ แต่นี่เป็น CSM งานจีน Bootleg งานเถื่อน แต่ว่าก็ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเรื่องของสีมันอะสีอาจจะเลอะหน่อยเพราะเพราะเข้าใจแหละเป็นงานจีนครับผม มาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราต้องมาเห็นจริงๆนะเราถึงจะเข้าใจนะ นี่ โอ้โอ้นี่นะ กล่องก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลย อันนี้ที่จริงมันเป็นสติกเกอร์ผมเอามาแปะไว้นะ พร้อมยัง มาอู้นี่ ผมใส่ถ่านมาแล้วนะ ถ่านรู้สึกจะเป็น สาม เอ กี่ก้อนก็ไม่รู้ สองสามก้อนเนี่ยแหละ มี clock up ด้วยนะ เดี๋ยววางไว้ก่อน แล้วก็ตัวฐาน CSM ไม่รู้มันมันมันควรเรียก CSM ดีไหมนะ เพราะมันเป็นงานจีน แต่ว่าเขาก็เรียกกันอย่างเงี้ย หลายๆคนเห็นเขารีวิวเขาก็เรียกกันอย่างงี้ ผมก็เรียกอย่างงี้เหมือนกันแล้วกัน ที่ก็เห็นคนรีวิวอย่างเงี้ยเยอะแยะ แต่ผมก็อยากรีวิวบ้าง พอดีผมแบบเหงามาก เหงามากเลยตอนเนี้ย ก็เลยอยากรีวิวให้ดู นี่ clock up เดี๋ยวลองลองลองเปิด clock up ใช้ได้ด้วยเย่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 หลบหลบหลบพัดลมหน่อยใช้ได้นะ ที่จริง clock up มันมีหลายรูปแบบนะ เสียงมีหลายรูป แต่นี่มัน random ไง เนี่ย random random เดี๋ยวผมใส่ก่อน โอเค นี่สาย CSM สายอลอย เขาเรียกว่าสายอลอยเหล็กๆอย่างเงี้ย สายอลอยแน่นอน ของแท้ใช้ได้ ใช้ได้เหมือนกัน แต่แต่ข้อดีของการซื้อของแท้มันก็มีนะครับ ซื้อของแท้มันทำให้รู้สึกเราเล่นแล้วสมจริงกว่านะ งานจีนจะรู้สึกเล่นแล้วเราเรารู้สึกไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ มาเดี๋ยวเราเอากล่องไปก่อน เนี่ย แล้วก็มีใบปลิวด้วย ใบปลิว ไอ้นี่สติกเกอร์ อะไรก็ไม่ ไอ้นี่สติกเกอร์ที่ผมแกะมาแล้วมาแปะกล่องนะ นี่คือคู่มือหรือเปล่าไม่รู้นะ ใบปลิวอะไรไม่รู้นะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อย่างแรกมาต่อกัน อย่างนี้ ต่อ อย่างนี้ กด กดปุ่มนี้แล้วก็ใส่เข้าไป เออ ใส่เข้าไปนะ ผมจำไม่ได้ว่าคอกอัพอยู่ซ้ายหรือขวานะ เอาผมใส่มั่วไปก่อน เนี่ย เสียง เสียงไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมใส่เลย นี่ล็อกหลัง ล็อกหลังผมก็ใส่ไม่เป็น ไม่รู้ใส่แบบไหนนะ แต่ก็ใส่ใส่ไปก่อน ใส่มั่วๆแหละ นี่ได้แล้ว เป็นงี้เลย นี่ อันนี้ผมใส่ฐานแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูของ บี จี เอ็ม กันนะ กดปุ่มนี้นะ หยุด กดอีกครั้งนึงคือหยุดนะ แล้วถ้ากดต่อไปจะเป็น จะเป็นเพลงที่สองนะ หยุด เพลงที่สาม เนี่ย จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นเสียงพูดของคางามิอาราตะนะ ฟังดู
俺の助けを待ってる奴がいるんです。お前の力が必要なんだ。さあ来い。ガタックゼクター。その自信、まるで天道みたいだな。変身。よし、行くぞ。
อันนี้เสียง
変身。
เสียงแปลงร่างปุ่มที่สามคือเสียงพูดแปลงร่างนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย Cast off ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยออกกำลังกายครับ เนี่ยแค่ถือเข็มขัดผมรู้สึกแบบยังเกร็งๆเลยอะผมไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่ช่วงนี้ เดี๋ยวดู one two three แล้วเดี๋ยวคลิก เสียงดังใช้ได้ ผมจะบอกมันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวดูนะ นี่ ดูนะ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วกดอีกทีนึง เนี่ย มันจะ มันจะพูดว่า cat off นะ Rider Kick นะ แล้วก็ยังทำอย่างนี้ได้อีกนะ ดูนะ ดูนะ ถ้ากดค้างไว้ตรงปุ่ม ปุ่มตรงนี้นะ ปุ่มตรงนี้นะ มันจะเป็น บี จี เอ็ม แต่เป็นงี้ สมมติผมได้ยินเสียงดังตึกสามครั้ง ก็คือเราเอาเพลงที่สาม เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวแปลงร่างดู เห็นไหม เพลงมาแล้วเห็นไหม โอเคก็ราคามันก็ถูกมากนะ ถูกมาก แต่ว่าส่วนตัว เท่า อันนี้คือจากประสบการณ์ของผมเลยนะว่า ส่วนตัวซื้อของแท้ดีกว่าครับ จะ จะเล่นมันกว่าเยอะเลย แล้วก็สายเกือบจะดูสวยกว่านะ สีเนี่ย สีเลอะ ถ้าเป็นงานจีนสีจะเลอะประมาณนี้ดูนะ สีมันไม่ค่อย smooth แต่ว่าถือว่าใช้ได้นะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็น มันเป็นเกล็ดแก้วนะ เกล็ดแก้ว มันเป็นสะเก็ดสะเก็ดดูสวยงามมาก เนี่ย ดูตรงเนี้ยมัน มันก็จะมีรอยหน่อยๆนะ ถ้าเป็นงานจีน แต่ว่า ซี เอส เอ็ม งาน งานกล่องมือหนึ่งมือสองอะไรก็ว่าไปน่ะ Gatack เนี่ยก็ จะสมจริง เล่นแล้วรู้สึก รู้สึกเราแปลงร่างได้จริงๆอ่ะ แต่ว่านี่มัน มัน มัน มันไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ ก็หวังว่าจะมีความสุขกันนะครับ ขอบคุณครับ